สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่ในพื้นที่ของพระราชวังเมืองเว้นะครับก็ตั้งอยู่ในตอนกลางของประเทศ Vietnam นะฮะก็สำหรับคลิปนี้นี่ผมไม่ได้มาถ่ายบรรยากาศของในส่วนของพระราชวังเมืองเว้นะครับเพราะว่าถ้าจะเข้าไปถ่ายบรรยากาศภายในพระราชวังเมืองเว้นะต้องเสียค่าเข้าชมนะครับแต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาถ่ายคลิปโดยที่ไม่ต้องเสียค่าเข้าชมนะครับก็จะมาถ่ายจุดของปืนใหญ่ครับตามภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกกันว่า Nine Holy Cannon นะครับก็ตรงจุดนี้เนี่ยจะมีปืนใหญ่อยู่ทั้งสิ้น 4 กระบอกด้วยกันนะครับเนี่ยครับส่วนอีก 5 กระบอกอยู่ไหนนะครับอีก 5 กระบอกเนี่ยก็จะอยู่บริเวณอีกฝั่งด้านนู้นนะครับเนี่ยครับเดินผ่านสนามหญ้าตรงด้านนี้ไปแล้วก็จะอยู่อย่างอีกฝั่งหนึ่งครับสำหรับอีก 5 กระบอกที่เหลือนะครับส่วนตรงจุดนี้เนี่ยจะมีให้ชมกันประมาณ 4 กระบอกนะครับก็สำหรับประวัติแบบคร่าวๆของปืนใหญ่ทั้ง 9 ตรงบริเวณพื้นที่ของพระราชวังเมืองเว้เนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นในสมัยของกษัตริย์แยลองนะครับในปีคศ 1803 นะฮะแล้วก็ ปืนใหญ่ทั้ง 9 กระบอกเนี่ยถือว่าเป็นงานศิลปะสำริดที่มีค่าที่สุดชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็ถูกวางไว้บริเวณเชิงป้อมจักรพรรดิหน้าประตูป้อมโงมนเวนะครับ แล้วก็ในยุคสมัยพระเจ้าแยลองเนี่ยได้มีการรวบรวมช่างที่มีฝีมือในเมืองเว้นะครับ แล้วก็ได้มีการ สร้างเป็นปืนใหญ่ทั้งสิ้น 9 กระบอกด้วยกันนะครับเริ่มสร้างในปีคศ 1803 นะครับแล้วก็ สร้างเสร็จในปี 1804 นะครับก็ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างเนี่ย ประมาณ 1 ปีนะครับสำหรับ ปืนใหญ่ทั้ง 9 กระบอกนะครับขณะที่ความยาวของปืนใหญ่นะครับก็จะมีความยาวทั้งสิ้นประมาณ 5.1 เมตรนะครับแล้วก็ ด้านล่างปืนใหญ่นะจะมีชั้นวางครับมีแท่นปืนนะที่ได้รับการแกะสลักอย่างประณีตบรรจงแล้วก็พิถีพิถันนะครับส่วนตรงด้านนี้เนี่ยมีให้เห็น 4 กระบอกนะครับ4 กระบอกเนี่ยความหมายก็คือชื่อของ 4 ฤดูกาลใน Vietnam นะฮะก็จะมีฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ฤดูหนาวนะครับส่วนตรงอีกจุดอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะมีทั้งสิ้น 5 กระบอกนะ5 กระบอกเนี่ยก็จะ เกี่ยวข้องกับทางด้านของธาตุทั้ง 5 ครับก็คือโลหะไม้น้ำไฟแล้วก็ดินนะครับแล้วก็จะมีการสร้างแกะสลักบริเวณฐานอย่างประณีตแล้วก็วิจิตรบรรจงเช่นเดียวกันครับ เรียกว่าต้องใช้ช่างที่มีความชำนาญแล้วก็ช่างที่มีฝีมือนะในการก่อสร้าง พวกปืนใหญ่แล้วก็ฐานแกะสลักตรงนี้นะฮะเนี่ยครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดบริเวณส่วนฐานนะฮะ นะครับอย่างที่ผมบอกไปครับ4กระบอกตรงนี้นี่ความหมายก็คือ4ฤดูกาลของ Vietnam นะ ฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนนะครับฤดูหนาวฤดูใบไม้ร่วงนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชม จุดของปืนใหญ่5กระบอกที่เหลือนะครับที่จะอยู่บริเวณอีกฝั่งหนึ่งนะครับเนี่ยตรงนี้จะมีให้ชมกันแค่4กระบอกนะฮะเอาครับเดี๋ยวเราไปชมบริเวณจุดปืนใหญ่อีก5กระบอกที่เหลือครับซึ่งจะตั้งอยู่บริเวณอีกฝั่งด้านนู้นนะครับก็เดินบริเวณผ่านสนามหญ้าตรงด้านหน้าไปนะฮะเอาครับเดี๋ยวเรามาชมคลิปบรรยากาศกันต่อครับ เอาครับตอนนี้นี่ผมก็มายืนอยู่บริเวณอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับเนี่ยครับเดินผ่านมาจุดตรงนี้นะครับแล้วก็มาอยู่ตรงบริเวณจุดอีกฝั่งหนึ่งนะจุดตรงด้านนู้นที่ผมถ่ายคลิปเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นจุดของปืนใหญ่ทั้งสิ้น4กระบอกนะส่วนด้านนี้นี่ก็จะเป็นจุดทางเข้าของพระราชวังเว้นะครับซึ่งจะมีราคาค่าเข้าชมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 200,000 ดง Vietnam ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบๆ300 บาทแต่คลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้เข้าไปภายในพระราชวังนะฮะ มาถ่ายคลิปบรรยากาศของ ปืนใหญ่ทั้งสิ้น9กระบอกนะครับถ่ายไปแล้ว4กระบอกครับส่วนจุดตรงนี้นี่ก็จะมีทั้งสิ้น5กระบอกนะ ก็จะเป็นปืนใหญ่ที่มีลักษณะเหมือนกันครับ ถูกสร้างให้มีรูปลักษณ์แล้วก็การออกแบบนี่แบบเดียวกันเลยนะครับความยาว 5.1 เมตรนะครับส่วนน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 17,000 ปอนด์นะครับ ตรงฐานนี่ก็มีการแกะสลักแล้วก็ มีความมั่นคงแข็งแรงมีความวิถีพิถันวิจิตรบรรจงอยู่พอสมควรนะครับ เคยถูกใช้งานในสมัยยุคอดีตนะครับในช่วงสงครามระหว่างราชวงศ์นะฮะ เรียกว่าตั้งหลายปีแล้วครับน่าจะเป็นร้อยๆปีมาแล้วนะครับเกิดขึ้นก่อนยุคสงคราม Vietnam นะปืนใหญ่พวกนี้เนี่ยไม่ได้ถูกใช้ในยุคสงคราม Vietnam นะครับยุคสงคราม Vietnam เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ อาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีความทันสมัยมากกว่านี้นะครับอันนั้นเป็นการต่อสู้ระหว่าง Vietnam เหนือและก็ Vietnam ใต้นะครับส่วนปืนใหญ่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการต่อสู้ระหว่างราชวงศ์นะฮะ ก็ถูกสร้างขึ้นในยุคสมัยจักรพรรดิเยียรายนะครับ ในช่วงปีค.ศ. 1803 ครับแล้วก็สร้างเสร็จในปี 1804 นะครับตรงนี้จะมีทั้งสิ้น5กระบอกนะครับ ตรงที่ผมถ่ายคลิปเมื่อสักครู่ที่มี4กระบอกเนี่ยความหมายก็คือเป็น4ฤดูกาลของ Vietnam นะก็จะมีฤดูใบไม้ร่วงฤดูใบไม้ผลิ ฤดูหนาวแล้วก็ฤดูร้อนนะครับส่วนตรงนี้ที่มี5กระบอกเนี่ยก็ ความหมายนี่ก็จะหมายถึง ธาตุทั้ง5นะครับก็จะมีทั้ง ธาตุโลหะธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟ แล้วก็อีกธาตุหนึ่งก็น่าจะเป็นธาตุลมนะฮะ นี่ครับความหมายของปืนใหญ่ทั้ง5กระบอกตรงนี้นะ พื้นที่ตรงนี้นี่จะมีพวกมอเตอร์ไซค์รถยนต์วิ่งสัญจรไปมานะครับบริเวณรอบๆกำแพงเมืองหรือว่าบริเวณป้อมปราการเนี่ย รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์นี่ก็จะลอดออกมาจากบริเวณจุดช่องตรงนี้นะครับ ก็จะวิ่งผ่านสัญจรกันอยู่แทบตลอดนะ ทั้งในช่วงเวลากลางวันกลางคืนนะครับ นะครับส่วนจุดตรงนี้นี่ก็ เป็นจุดของปืนใหญ่นะครับเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วก็นึกถึงปืนใหญ่ในกทมบ้านเรานะครับ ตรงนั้นเนี่ยจะอยู่บริเวณหน้าจุดของกระทรวงกลาโหมนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆพื้นที่ท้องสนามหลวงในเกาะรัตนโกสินทร์นะครับส่วนที่ Vietnam เนี่ยปืนใหญ่ตรงนี้ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของพระราชวังเมืองเว้นะครับเข้าชมฟรีนะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเข้าชมนะครับแต่ถ้าจะเข้าไปชมด้านภายในของพระราชวังเนี่ยต้องเสียเงินประมาณ 200,000 ดงหรือประมาณ เกือบๆ300 บาทนะครับ นี่ครับบรรยากาศในช่วงเวลาประมาณเที่ยงๆนะครับ ช่วงนี้นี่แดดค่อนข้างร้อนนะที่เมืองเว้นะครับถ้าจะมาเที่ยวชมเนี่ยก็อาจจะต้องพกร่มพกแว่นกันแดดพกหมวก หรือไม่ก็ทาครีมกันแดดมานะครับป้องกันเอาไว้ก่อนนะ เผื่ออาจจะเกิดกรณีเป็นลมแดดหรือว่า heat stroke อะไรขึ้นมานะครับมันไม่คุ้มกันนะฮะ นี่ครับบรรยากาศของปืนใหญ่ทั้ง 9 กระบอกครับที่ผม ถ่ายคลิปบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เอาครับสำหรับคลิปปืนใหญ่ทั้ง 9 กระบอกครับที่ตั้งอยู่บริเวณเมืองเว้ของประเทศ Vietnam ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ